สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับวันนี้ได้มาผ่าเครื่องดูนะครับตั้งแต่
ต้องมาทำไมล้อเล่น
หลังจากทำกับผมไปนะครับ ใส่คาร์ดเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ แล้วก็คัดก้อนพวกอะไรนะครับพวกสะพานโซ่ ทำไปแล้วอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วมันดังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสาเหตุว่าเกิดจากอะไรครับ สาเหตุที่จากมันดังนะครับ หนึ่งอันนี้หลวมนะครับ ตอนนี้เราเจอปัญหาใหญ่ครับ และโหดมากนะครับ เครื่องทั้งคันมี เศษทรายเข้านะครับ ไม่รู้ว่าใครแกล้งนะครับ มีคนจังไรนะครับ นี่ครับเต็มนะครับ คนเราก็เล่นกันเกินนะครับ เอาทรายมาใส่นะครับ ตอนแรกไม่ควันนะครับตอนที่ผมขับอยู่นะครับอาทิตย์หนึ่ง หลังจากส่งงานไปครับ ก็ไม่รู้ว่าร้านไปเอาจดไว้ตรงไหนบ้างอะไรบ้าง แต่รู้สึกว่ามีคนแกล้งนะครับ เอาทรายใส่นะครับ ตอนอยู่กับผมไม่มีควันออกนะครับ หลังจากมาสตาร์ท หลังจากมาสตาร์ทอยู่ร้าน ทองมอเตอร์นะครับ เอามาทำร้านทองมอเตอร์นะครับ เลยสตาร์ทดูมีควันนะครับ เลยสงสัยนะครับ ผมรู้สาเหตุแล้วว่าเป็นเพราะอะไร ที่แท้ก็ ใส่เข้าไปในเครื่องครับ อยากจะฝากบอก คนที่ทำอ่ะ ให้ออกมารับผิดชอบด้วยนะครับ ตาน ตอนนี้ก็โทรหาเจ้าของนะครับรอเจ้าของมาดูครับ รอหลามดูนะ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านทอมอเตอร์นะครับ หรือช่อง ทอริซิ่งช็อปนะครับ วันนี้มี ตั้งสีลวดร้องเพลงมาด้วย ขอสักหนึ่งเพลง
ฟ้า
สักหนึ่งเพลง
ร้องไม่เป็นเลย
ไก่จ๋าขอไก่จ๋าเมื่อกี้ เมื่อกี้ยังร้องยังดังเลยเมื่อกี้
ไม่ได้ร้องผมไม่ได้ร้องเนี่ย
โอ้เมื่อกี้บน
บนบน
อารมณ์ดีเนาะ ตั้งสีลวดร้องเพลงไปด้วยเนี่ย
เดี๋ยวต้องย่อลงหน่อย
สงสัยมีสาว ใช่ไหม เนาะ เห็นไหมดูร้องเพลงอ่ะแบบสบายใจเฉิบอ่ะ ขอฝากด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากที่แกล้งก็แกล้งเกินไปนะครับ ต่อไปก็ต้องซื้อเสื้อฝามาทำใหม่นะครับต้องล้างเครื่องใหม่ เอาง่ายๆก็ทำเครื่องใหม่เลยครับ ต้องเสียตังค์เพิ่มไปอีก แล้วก็สงสารหลานหลานก็ไม่ค่อยมีตังค์ด้วย
โลนึงตั้งโคตรง่าย เพื่อ
คลิปนี้ฝากไว้เป็นเพียงเท่านี้ครับ
ไม่ไม่ไม่มีดิบไม่มีอันนี้เลย ไอ้เหี้ย
ตรงเลยอาคีปะ
ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ
ไอ้ผมจ้องหน้ากูแล้วเนี่ย
อย่าลืมนะครับฝากกด ทางช่อง YouTube ให้ผมด้วยครับ
เต้นเต้นขี่ไปเนี่ยซ้ายซ้าย
ถ่ายเล่นๆครับ
โอ้ยงู